ครับก็สวัสดีสาวก NSR ทุกคนนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมา ถอดแกน RC Valve นะครับ หรือไอ้ วาล์วที่มันวาล์วเปิดโลกเปลี่ยนนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นเสื้อสูบของ เอ็นตาเหลี่ยมนะครับ เสื้อของ ของรถผมเองนี่นะครับ จะทำการซ่อมบิวใหม่ ก็เลย นี่ก็ถอดละมาทำให้เพื่อนๆดูกัน อุปกรณ์ที่ใช้ถอดวันนี้ก็มี นี่ครับ เทียนดูด RC Valve ซื้อใน Shopee ครับ Lazada ผมซื้อมาราคา เท่าไหร่สี่สิบบาทมั้งจำไม่ได้แล้ว ซื้อมาหลายเดือนนะครับ ส่งสามสี่วันก็ถึงแล้วครับ รอหน่อย แต่รอดีกว่ามางัดเรา เสื้อเป็นรอยนู่นนี่นั่นอีก ซื้อมาครับเผื่อได้ใช้ใช้ยาวๆครับ เบอร์สิบสี่ครับไอ้ประแจเบอร์สี่เอาไว้ขันนี่ ขันน็อตตัวนี้ เอา ด้ามเหล็กเทียมเป็นรู เอาไว้ นี่นะหมุน เผื่อบางตัวมันแข็งมากๆมือหมุนไม่ได้ไม่มีแรงเขานี่นะหมุนเลยครับ เอาต่อมาครับก็คือ ต้องต้องมีเสื้อนะครับเสื้อสูบนะครับ เฮ้ วิธีการนะครับก็ ต้องถอดน็อตตัวนี้ออกก่อน สำคัญเลยครับตัวนี้ มือใหม่หลายคน ถอดครับคิดว่าถอดเหมือนน็อตทั่วไปครับ หมุนซ้ายหมุนยังไงก็หมุนไม่ออก เพราะว่ามันเป็นเกลียวขวานะครับ น็อตนี่มันเป็นเกลียวขวาต้องหมุนขวา หมุนขวาคือออกหมุนซ้ายคือเข้า ตกมาก็ตายกันหลายคนแล้วครับเกลียวพังเกลียวรูด ต้องไปซื้อแกนใหม่ ระวังกันด้วยนะครับ ครับต่อมา นี่ บางคนซื้อมาตอนแรกมันจะอยู่ มันจะอยู่ประมาณนี้มั้ง ให้หมุนออกหมุนให้มันอยู่ตรงนี้ลงว่างๆแล้วก็ นำไอ้นี่ หมุน หมุนไอ้ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ทวนเข็มหมุนเข้าไป หมุนเข้าไปหมุน หมุนจนรู้สึกว่ามันแน่นนะครับ เพื่อให้มันล็อก นี่ นี่ผมรู้สึกว่าแน่นละ ต่อไปก็ทำการหมุนน็อตตัวนี้ แล้วก็หมุนขึ้นนะครับ ใช้ตัวนี้ บางรถบางคันมันก็จะแน่นมากเลยครับ ให้ใช้ ตัวนี้ เหล็ก ข้างบนไว้แล้วก็ ทำอย่างนี้นะครับ แต่คันนี้ของผม เคยถอดมาแล้ว เอานิ้วหมุนเอาก็ไม่ได้เหมือนเดิม หมุนนี้เลย นี่ได้แล้วของผม ผมง่ายผมถอด ผมถอดมาแล้วครั้งหนึ่ง ประกอบเข้าใหม่ เพื่อมาถ่ายคลิป นะครับหมุนจน นี่ มาแล้ว หลุดมาอย่างนี้เลย ใบวาล์วก็อยู่ข้างใน มาแล้วครับ ส่วนในตัวนี้ ก็ จะออกก็ต้องหาล็อกมันก่อน ปั๊บแล้วก็หมุนหมุนตามเข็มนะครับ จับได้ไหมหมุนตามเข็ม นี่ จะคลายตัวนี้ด้วย จริงๆไม่ต้องคลายก็ได้ ออกมาแล้ว คลายแล้วครับ มีสลักด้วย ใครสงสัยหรือ อยากสอบถามอะไรก็ สอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ สำคัญอย่าลืม อยู่ข้างในตัวหนึ่งปั๊บ ใส่ไว้นี่